สบายดีเมื่อนี้นำพาผ่านผู้สมมาเยี่ยมยามน้องสายนองอยู่ทีบ้านน้ำเงียบเมืองปากสันแข่งบริคัมไซซึ่งเฮือนเพิ่ละเมนอยู่ขางกับสายน้ำเงียบเลยสำหรับน้ำเงียบก็แมนเป็นแรงน้ำหนึ่งที่เป็นบ่อนธรรมากินของประชาชน มีการใส่มองใส่เม็ดตึกปลาตามแคมนำของไทยบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนี่อย่างหลากหลายเขาจะเห็นสังเกตเห็นเพื่อนอะรวมทั้งเครื่องปูของฟังต่างๆเขาไปถาเพื่อนเพื่อนเพื่อนสี่ายังสุขเฮากินเนาะเอ้คของเฮือนมาแล้ว เมน,นูเด็ดของเฮาเนะี่ยเนาะจุตับจุ่ยห่อผักขาดมะแป้งผักลายลายแซ่บๆนี่นะแ่วคมขม,ขมเป็ดเห็ด,ดแตงใหม่ห,มหอมปอบหอมนปนบัวกัะอาตาครบ ອ້ານ້ອງມື້ນີ້ເຮົຈໍ່ຈຸນນຈ

เมนูจะเป็นเห็ดต้อนหับเนี่ยก็มีทั้งซอยจุจูตับจุซินแล้วก็มีทั้งมันรั่วสำหรับผู้ที่พ่กินดิสำหรับพักงานมันคักสุดนะมีทั้งต้มพรอบ่งจัดไปในหลายคำเลยนะสังเกตเห็น,หน่วซินสดๆตับสดๆเลยนะ

มา,มาเื่งเจ้าของแท่นป็นจุจะค้ำเบ่งนน่อยนะนี่ในะส่ตับหงอนะใส่พักจวะก็ไปค้ำหนึ่งเป็นอะไรสุดยอดตอนนาะสุดยอดลาย หลังจากนั้นก็คอยกินกันไปแล้วก็ล่มกันไปเนาะเพราะดนๆอะอๆไมาเยี่ยมเยียนเป็นแต่หนึ่งคักเนาะเมนูอาหารที่เป็นกายเกี่ยมในตอนหารในคาการีแซ่งเนาะแล้งสดน้ำต้มมันหอนๆมาก่อนนะ อ่ะอีกจะคำ,ำก่อนอีกจะคำก่อนแบบไซซ์ซีนเลยนะ อามาฮอนนี้ก็ถเธอว่าสิ้นสุดลงสําหรับคลิปกันมาเยี่ยมยามน้องสายที่บ้านน้ำเงียบเนาะขอบใจการต้อนรับของอยู่ของกินที่เผนการเกี้ยมไว้ให้แทบแห้งขอบใจหลายๆถนานัดมายามใหม่มใจ